อืม
โอเค อ่ะมือหนึ่งนำโหลแล้วนี่
มาเรียนตีกอล์ฟ
มือหนึ่งตรงไหน เอามา โอ้โหเมืองนี้ด้วย
ก็มาเด
ตัวที่สามที่สี่ มีสองตัวด้วยข้างบน ข้างบนมีตัวนอนด้วย
โอเค ใส่เลยแล้วกัน
นี่ไงนอนมาอู้ตกใจมือสาม มือโมงอ่ะ นอนข้างบนนะ
Engaging the enemies. Enemy down. Enemy eliminated.
มาเข้ามาช่วยแล้ว
เจ็บหนึ่ง
ไหนเท้า
ก็แตกข้างบนสุด
อยู่ข้างบน มันขึ้นไม่ได้ไงวะ
บนสุดเลย
มันขึ้นไม่ได้ไง
ขึ้นยังไงวะ
ขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยข้าพ่อเหรอ
บันไดอยู่นี่แล้ว บันไดอยู่นี่ เฮ้ยเท้า ข้างหลังมา
ปล่อยดูหลังให้
นี่ขึ้นตาม มามีไหนครับนี่ ทางหน้ามันมีที่ม่วง มันอยู่ข้างในอยู่ข้างในกินยาอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันลงมาละ
ลงไปแล้วเหรอ
ม่วงน่ะ ไม่เนียนไม่เนียนลงมาหนึ่งเลย
ไหนวะ
ตาม ต้องหาใครอ่ะ ต้องหาใคร นี่ไง
อ๋อเห็นละ
ม่วง
ไม่ใช่ชุดม่วงนะพี่เห็นอีกตัวหนึ่ง
มันมีสองตัว เฮ้ยขึ้นลำอยู่นี่ขึ้นลำอยู่นี่
พี่กำลัง
เพื่อนมัน
ขึ้นไป
มันที่สไนเปอร์ไม่ไหวไม่ได้ตาย ไปละ ไม่สไนที่ใบใหม่ด้วยเลยหัวแตกแน่
ไหนวะ
ไม่ไหว ใหม่มันแรงเกินแนวเล่น โนแมนแมว ม่วงไปไหนอะม่วงสีดำ
ม่วงไม่เห็น
มันอยู่แถวนี้อะไรเห็นมันมาเนี่ย มันแอบเอา ไม่ใช่หมด หมดสีเทา
The airdrop is coming.
บนหัวมือสาม หัว หมด
อยู่บนหัวเหรอ ตายยัง
ตายแล้ว มือสามตายแล้วตัวหนึ่ง
ไม่สีม่วงอะสีม่วงตายยัง
บอทพี่ ไม่ตายพี่ไม่ตาย
สีม่วงยังไม่เห็น
เชี่ยหาย
ยังไม่เห็น มันแอบมันอยู่ระวังอ่ะ เหมือนอูไว้ไง ไอ้ยิงเนี่ย ดีหมอไอ้ยิง รับดี ที่
โอ้ย
เปิดละเปิดละ
นะครับ
โอเค
ไม่ได้เล่นนาน
แค่พี่บอกไม่ได้นานผมนี่มึน
Engaging the enemies. Enemy down.
ใช่ไหม
อะไรนะน้ำ
ไม่มีเลยพี่
แล้วหอหายไหนหอ หาย ผมมีทางลุกนะ ไปเอาเรื่อง
The airdrop is coming.
พร้อมแล้วนะขับฮอมีฮอปะฮอมันขับไปแล้วมั้ง
ถามมันเล่าแหละ ไม่เห็นเลย
เข้าวงอะเข้าไปเอา perk ก่อน skill อะ
ครับอยู่ มาใหม่ หนึ่งคนมีรถข้างหน้า
โอเค
รถมี มีสี่คนมีคนพอดี นะ เวลาลงคนมีคนมาแคมป์ มีเครื่องตี
เดินเอาเดินเอารถเสียงดัง
แล้วคน ไปแถวหน้าโน้นหน้าเมืองโน้นหน้ามีตัว เมืองด้านซ้าย
ซ้ายเหรอ
อืมเมือง มีฮออยู่ จอดนิ่งเลย มีสีโทสนุกเจ็ด โน่เห็น ไม่ ยิน
มีรอยฟาร์มแล้วอะ
เหมือนเติมขับเก๋งเบา มีบอดความ หาได้เจอบอดเอานะ ไม่ใช่คน นะ เฮ้ยมีกองศพมีคนนั่นกองศพ
ข้างหน้า เสียงหน้าเสียงหน้าเสียงหน้าบ้านเลย
เฮ้ยอ้าววัดนี่
The airdrop is coming.
ขับรถตามมานะ
โหเลย เดี๋ยวนี้ อยู่แถววงสองลำ ไม่อาพีให้ด้วยนี่
Engaging the enemies. Enemy down.
คนที่ว่า เฮ้ย
ในเมืองในเมือง
ซ้าย ประมาณหัวท่วมเลย รถใกล้ ม่วงม่วง ไม่เลย มีความนิ่งใช่ไหมเอาเลย
ไม่ใช่เอาสไนมา หน้าพี่สองตัว
อุ้ย
ดาวหนึ่ง
โอ้ย ตาย ม่วงหนีละเราหนีไปละมัน
ขวาขวาขวา
มันมาคนเดียว เอา ไปสาม คนใหม่ตัวเนี้ยมีโอโออะไร เอาผลไม่เหลือผลเนี่ย ผลไม่เหลือ
Chip terminal is almost ready.
E E M E 2 อัน2 อัน เพื่อนเอง
ขวา
The safe zone is collapsing.
วัดเนี่ย ห้องไหนมันในห้องไหน โอ้ของละของโย นี่มันโอ้โห พูดไหน นี่เราขวานะซ้าย
โอเค
ต้องขวานี่ขวานี่ เป็นดอกใหม่ซะด้วย คุ้มค่าอย่างเงี้ย ยังได้แค่3 คนนะไอ้ดอกใหม่อ่ะ3 คน ยังได้แค่3 คน
The airdrop is coming.
สี่ โอ้ยดอกลงรัวเลย ตรงนี้เอามี มาอีกข้างหลัง มีดอกไม้
The revived flight will arrive
มีรถอยู่2 คันด้านซ้ายขับรถไหม ยังไหม
Airdrop has been delivered.
ขับ โอ้มอไซค์2 คันไหม
หน้าเลยหน้าเลย
The EMP drone is ready.
หรือเปล่า หยอดเอา ใช่ RPE เอาหมวกหนึ่ง
วิ่งไปเอา airdrop มั้ง
เฮ้ย เอาขวา เอาขวาเอามา
ไหน
นี่บอด ข้างหน้ามันเอามี
บ้านเหรอ
ระแวง เฮ้ยอยู่ด้านขวานี่แหละ เอานอกไม่เห็น
หน้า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 
ลั่น
The airdrop is coming.
ตัวขับรถเนี่ยปัญหา
หน้าหน้าหน้า มาแล้วมาแล้ว
Airdrop has been delivered.
Enemy vehicles nearly done for. Engaging the enemies. Enemy down.
ชุบชุบ
เป็นไรนะ
Enemy eliminated.
ชุบหน่อยชุบหน่อย
สองตัว
Enemy vehicles nearly done for.
มีมาอีกตัวหนึ่ง
อะไรวะ
สองตัวสองคันเลย
รถไม่เด่นเลย
อ้อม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 มันจะมาเอา
คนละตีนี่เมื่อเนี่ย สโมกข้างหน้า ข้างหลัง
The EMP drone is ready.
ตัวมั้ยเนี่ย ตัวแน่ครับ คนจีน
ขอบวงขอบวง ตรง airdrop
มันยิง
Chip terminal is almost ready.
มันหนึ่งวันนะ
ขวา
หกมืออยู่ ไม่ใช่นะ โอ้ยนอนนอนนอนไม่ใหม่ มัน มีโดนด้วยเยอะเยอะ เยอะ เอ้า
เอา
Been killed.
เฮ้ย
Get the
The airdrop is coming.
Return to the battle.
มันไอ้ศพเอาศพ
กำลังไปกำลังไป
ศพ เนี่ย ตัวเดียวทำมันอีกไม่มีเลย แล้วศพมันเลย โอ้ย
Delivered. Your teammate has been killed.
โอ้ ไม่ทัน
Get the dog tags and help them return to the battle. Get the dog tags.
มาโอเนียวซะด้วย
Tags have been scanned successfully.
นี่นี่
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. The last revived flight will arrive in 1 minute.
โอ้
Dog
ยังไม่เอาคุ้มมาหนึ่ง
successfully.
ตายเนี่ยคุ้มอ่ะ
Teammate will return to the
คุ้มค่า การตาย
revive flight arrives.
หมูแอลออกเต็มเลย อือหือ มือหนึ่งเลยโอ้โหมือแล้ว รับขวา ทางขวาระวังด้วย
The EMP drone is ready.
ข้างหน้า
หน้าพี่
โอล่าขึ้นเต็มตัวเลย อย่าหยอดตรงนั้นนะมึงหยอดในฮาเชีย เอาไอ้ดอกนะเอาเก็บไอ้ดอกใหญ่
กำลังไป
ระวังด้วย ไอ้เงินใน13วิ โอ้เออ
เกิดมาตรง airdrop เลยนะ
มีไอ้ดอกในกลางวงเนี่ย ขวา สองอันเลย
Your teammate is on the revive flight.
นี่นะ เอา ห้า วันนี้งานน้องอามูนี่ส่งก่อน มีคน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้น้องตัว หาแล้ว
Engaging the enemies.
คน ดีด้วย เกม13ครับเกมใหม่ ลองเล่นแล้วกันตามมัน
รถหน้ารถหน้า
Enemy vehicles nearly done for.
เอาให้ครับ
เข้าเข้าเข้า
โอ้โห ชอบชอบชอบ
แตกแตกแตก
โอ้ยอ้าวคนไทยด้วย
ข้างหน้าข้างหน้า แตกแตกแตก
อันนี้ผลน้ำตาลไหม
Airdrop is coming.
น้ำตาล ผลน้ำตาล เอ้ย
ซ้ายหลังหลังหลัง
หลังมา
Almost ready. Airdrop has been delivered.
เนี่ย ผมไม่มีด้วย ทำได้อยู่
บ้านเหรอ
หน้า ทำไมถึงนักเล่นทำไมอยู่วะ มีท้าทาง
ในบ้านเลยพี่
บ้านบ้าน
ในบ้านเลยครับ
อ๋อในบ้านโอเค
ไม่ถามว่า
ใช่
โถมเลยโถมเลยโถมเลย
เอาเลย
A poltergeist.
เฮ้ยมันล่องหน
เดี๋ยวอ้อมซ้ายให้ ใช่เหรอ
ใช่
ยังไงผมนะ
ตายแล้ว
อาร์แล้วแตก
ข้างใน
ตายแล้วพี่
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่ข้างในหมู่บ้านเนี่ย ในวงในวง
โรงงานใช่ว่าโรง
อ๋อ
งานฐานเคมี โรงงานหัวเอก โรงงานอะไรนะมันสไนเปอร์ มันหอกตัวนึงนี่เนี่ย
อยู่นอกไว้อะ
ยิงอยู่ ระวังสไนเปอร์นี่นั่น ขวา
ซากซาก หลังหินหลังหิน
มาที่ไหนมาหน่อยยิงให้
Enemies near!
นู่นเหรอ ขา
Teams left.
ตัดขา
ก็ตายละ
ตาย กดยิงตัวเดียวในงานตัวเดียวเลย สไนเปอร์ โรงงานสไนเปอร์
เจอแล้วตรงนั้น
อาร์อีน้อง เอาไปที่ได้ ระวังเบอร์สามตอนนี้อาร์อีเรียบร้อย